รัฐพร้อมยังครับ
ตรงสูงลูก
ฉบับไหนยังไม่พร้อมบอกด้วยนะครับ พร้อมนะฮะ หนึ่งสองสามครับเงียบครับ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวชาวบ้านก็คงทยอยมาเพราะว่าบอกเขาแล้วว่าสิบโมงเขาก็รับปากกันแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็วันนี้นะครับ ผม ในฐานะ ตัวแทนของชาวบ้านหนองจานนะครับ เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ได้ประชุมกันนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับนอกจากชาวบ้านหนองจานแล้วเนี่ย ผมก็ได้คุยกับ อีกหลายฝ่าย นะครับเจ้าหน้าที่รัฐอีกหลายฝ่าย หลายหน่วยงาน คือผมเนี่ยนะครับจะทำอะไรเนี่ย หลายคนก็ไม่เข้าใจผมหรอก นะ ผมไม่ไม่ได้ทำอะไร นะครับโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ผมทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เราทำอะไรเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำอะไร เอาแต่ใจนะครับอย่างที่หลายหลายท่านเนี่ยนะครับ ไม่เข้าใจ แล้วก็ ไม่เข้าใจว่าเราเนี่ย มาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ เมื่อวานนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าชาวบ้านหนองจานเนี่ยกับผมเนี่ย ไม่ได้เข้าไปขัดขวางเลยนะครับ นะการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ นอกจากไม่ไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย ชาวบ้านหนองจานกับผมเนี่ยก็ยังมาให้กำลังใจนะ เมื่อวานนี้ก็เห็นแล้วนะครับ พวกเรามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย นะครับ ในวันนี้ หลังจากที่มัน พ้น นะครับเส้นตาย นะที่ทางเจ้าหน้าที่เป็นคนกำหนดเองเนี่ย วันที่สิบตุลา นะครับ ในวันนี้ ชาวบ้านหนองจานเนี่ยก็ให้ผมเนี่ยเป็นตัวแทนที่จะมาแถลง นะครับว่า ชาวบ้านหนองจานเนี่ย จะเข้าไป นะครับผลักดันเขมรเองเนี่ยวันไหน หลังจากที่มีการคุยกันนะครับแล้วก็ฟัง นะครับ เสียงจากทุกฝ่ายแล้วเนี่ย ก็สรุปว่า ต้องจบภายในเดือนตุลาคมนี้ และ ทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่า ประชาชนเนี่ยจะให้โอกาส เจ้าหน้าที่ นะครับได้ทำหน้าที่ ตามที่ เจ้าหน้าที่เป็นคนประกาศเองอีกนั่นแหละครับแล้วก็เอาป้ายเนี่ยมาปิดเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยขึ้นป้ายเนี่ย ก็จะให้เจ้าหน้าที่ทำตามขั้นตอนตามที่เขาขอ แต่ชาวบ้าน ก็ต้องยังยืนยันว่าต้องจบภายในเดือนตุลาคมนี้ ดังนั้น เส้นตายนะครับ ที่ประชาชนเนี่ยจะเข้าไป ผลักดัน เขมรออกจากบ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้วเนี่ย คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมครับ เราให้เวลาถึงสิ้นเดือน ทั้งหมดนี้จะเห็นเลยนะครับว่าเราไม่ได้มาบีบคั้น ไม่ได้มากดดัน อย่างที่หลายคนเข้าใจ ชาวบ้านเนี่ยมีความอดทนนะ แล้วเราทำอะไรเนี่ยเราก็อย่างที่ผมบอกนะเราคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นหลัก คำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และประชาชน นะครับ ต้องเข้าใจความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้ว เพราะว่าสองจุดนี้มันเป็นสองจุดสำคัญ มันจะเป็นสองจุดเริ่ม ที่จะให้เจ้าหน้าที่ สามารถที่จะนำไปขยายผล ไปยังจุดต่างๆนะครับที่ถูกเขมรเข้ามา บุกรุก แย่งยึดแผ่นดินไทย ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญเพราะว่าบ้านหนองจานกับบ้านหนองย่าแก้วเนี่ย มันมีหลักเขต นะครับที่ชัดเจนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วครับ มีหลักเขตปักอยู่ครบหมด นะครับ มันอาจจะมีการอ้าง นะครับ ล้ำเข้ามา มันก็เป็น เพียงบางส่วน แต่หลักเขตมันมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ ผู้รับผิดชอบเนี่ยนะครับซึ่งเขารับผิดชอบเรื่องแผนที่เนี่ยเขาก็มีจุดของเขาอยู่แล้ว ในการที่จะเข้าไปผลักดันให้เขมรเนี่ยออกไปนอกเส้น นะครับ นอกเส้น ที่ประเทศไทยเนี่ยยึดถือ นะครับผมย้ำยืนยันนะครับ เส้นตายของประชาชนเนี่ย ชาวบ้านหนองจานเนี่ย เราจะเข้าไปทำหน้าที่เองวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม นะครับ ในระหว่างนี้ เราจะให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ทำหน้าที่ตามที่เขาเป็นคน ประกาศแล้วก็เป็นคนขอร้อง นะฮะให้ประชาชนเนี่ย นะครับอดทน ชาวบ้านหนองจานเขาก็ยอมรับ ว่าจะยอมอดทนจนถึง สามสิบเอ็ดตุลาเท่านั้นครับ หลังจากนี้ จะมาว่าไม่ได้แล้วนะครับ นะจะมาว่าว่าชาวบ้านเนี่ยเอาแต่ใจไม่ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมจะแถลงในวันนี้ สื่อมวลชนมีคำถามขอเชิญเลยนะครับ ก็เป็นวันที่ อยู่ภายในเดือนตุลาคมไงครับนะ แล้วเราก็ให้โอกาสเต็มที่นะครับเดี๋ยวจะหาว่านะ ว่า ชาวบ้านนี้นะครับไม่
เอารูปลงครับ ต่อเลยครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ผมแถลงจบก่อน ก็คือว่า เป็นวัน สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับ เพื่อต้องการที่จะให้โอกาสเต็มที่และต่อไปนี้นะครับ ทางรัฐเนี่ยจะมาอ้างอะไรอีกไม่ได้แล้วนะครับ นะจะมาอ้างว่าชาวบ้านเนี่ยเอาแต่ใจไม่ได้แล้วนะครับ นะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างต้องจบภายในเดือนตุลาดังนั้นเนี่ยเราก็ให้เส้นตายเนี่ยนะครับเต็มที่เลย ถึง วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เท่านั้นครับ
เมื่อวานนี้ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ตอบกลับของท่านนายกรัฐมนตรียังคะ
ได้ได้เห็นแล้วครับ
อ่ะวันนี้ยังจะมีอะไรชี้แจงในประเด็นนี้ไหมคะ
อ๋อผมไม่ ชี้แจงตอบโต้คุณอนุทินหรอก นะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยโกงชาติผมไม่เคยขายชาติ คุณอนุทินกล้าพูดเต็มปากอย่างผมไหมล่ะ ว่าตลอดชีวิตคุณอนุทินไม่เคยโกงชาติ ตลอดชีวิตคุณอนุทินไม่เคยขายชาติ แค่นี้เองครับ ผมนี่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำครับตลอดชีวิตผมไม่เคยโกงชาติ ผมไม่เคยขายชาติผมมีแต่ช่วยชาติครับ แค่นี้ครับ มีคำถามอะไรอีกไหมครับ
อาจารย์ครับแล้วเราถ้าเราเข้าไปในพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยมันจะมีปัญหาในภายหลังไหม
ในมุมที่นักกฎหมายเหมือนท่านก็สัมผัสกับกฎหมาย ท่านพอทราบกฎหมายอะค่ะ ในเรื่องของกฎอัยการศึกตรงนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาไหมเพราะว่าประชาชนเข้าไปในจุดที่
ผมผมผมว่านะเจ้าหน้าที่เนี่ย ของรัฐเนี่ยที่จะเอากฎอัยการศึกมาใช้กับชาวบ้านเนี่ย คนไทยนะ คุณไปใช้กับเขมรที่บุกรุกก่อน คุณไปใช้กับเขมรที่บุกรุกให้ได้ก่อนคุณค่อยมาใช้กับประชาชนไทยครับ
ท่านครับก็อาจจะมีข้อความกังวลจากประชาชนทั่วทั้งประเทศว่า หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมไปชาวบ้านอาจจะดำเนินการเองใช่ไหมครับ กังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับและนี่น่าจะเป็นข้อกังวลใจของประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับท่านครับ
ผมให้เวลาเดี๋ยวคุณคิดดูสินะ ชาวบ้านหนองจานก็ให้เวลามาสี่สิบปีเต็มแล้วนะครับแล้วเขาก็ยังขยายเวลาให้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ย คุณคิดว่าจะต้องให้เวลาอีกนานเท่าไหร่ครับ
แต่แต่นัยยะของทางเอ่อหนังสือของแม่ทัพภาคที่หนึ่งอะค่ะที่บอกว่าการจะลงมือเนี่ยมันก็จะใช้ในห้วงเวลาที่เหมาะสมตรงนี้คุณวีระมองยังไงอะคะเพราะว่ามันอาจจะเลยเส้นตายในวันที่สิบตุลาคมไปแล้วอะค่ะ
อ้าวแล้วแล้วทำไมไม่คิดบ้างอะว่า นะครับเวลาที่เหมาะสมมันอาจจะเกิดพรุ่งนี้ก็ได้ ทำไมต้องคิดว่ามันต้องเลยวันที่ประชาชนขีดเส้นตายล่ะครับทำไมคิดกันแต่อย่างนั้นทำไมไม่คิดว่าเวลาที่เหมาะสมมันอาจจะเกิดพรุ่งนี้เลยก็ได้
ครับ อาจารย์ครับเมื่อวานก็คือเป็นเป็นไปตามเดิมอะครับที่เอ่อเมื่อวานท่านอนุทินก็อ้างว่าประมาณว่าจะไปฟ้องประชาคมโลก ถ้าทำให้เกิดความรุนแรงแล้วก็ไปฟ้องประชาคมโลกในสายตาของอาจารย์อาจารย์มองว่ายังไงบ้างครับ
ก็มาตรการคุณไม่เห็นเลยครับนะป้ายก็เขียนเอาไว้อยู่ขั้นตอนเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยนะเขาก็ทำตามขั้นตอนนะครับผมดูขั้นตอนนั้นแล้วผมก็ยังไม่เห็นประเด็นหรืออะไรเลยนะครับที่เขมรมันจะเอาไปฟ้องได้อะนะคุณอ่านดูสิครับคุณไปอ่านดูสินะขั้นตอนเนี่ยรัฐบาลก็เป็นคนเอามาติดเองไม่ใช่หรือครับเมื่อวานนี้ผมก็ดูขั้นตอนทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ไม่มีขั้นตอนไหนเลยนะครับที่เขมรมันจะเอาไปอ้างได้ถ้ารัฐบาลและกองทัพเราปฏิบัติตามขั้นตอนนี้ผมก็ไม่เห็นเราจะเสียเปรียบอะไรเลยครับมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
เหมือนกับกลายเป็นว่าคล้ายๆกับเราอยากให้กองทัพอยู่เคียงข้างประชาชนหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาไปแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็เราก็อยู่เคียงข้างนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลและกองทัพมาโดยตลอดนะนะครับที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนก็ไม่ใช่ว่าไม่อยู่หรือไม่ให้กำลังใจนะเราก็ให้กำลังใจนะกับกองทัพมาโดยตลอดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยงานยกเว้นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทุจริตนะครับผมพูดมาตลอดนะเจ้าหน้าที่รัฐดีๆนี่มีเยอะแต่ไอ้เจ้าหน้าที่รัฐที่มันโกงชาติขายชาติมันก็มีไอ้คนไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องพูดเราก็ต้องว่าเราก็ต้องประณามเราก็ต้องลงโทษนะครับมันไม่ใช่ว่ามีคนดีหมดนะถ้ามีคนดีหมดประเทศมันไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีข้าราชการเลวไงครับมีนักการเมืองไม่ไม่ดีเนี่ยมันจึงทำให้ประเทศเราเกิดปัญหานะครับจริงๆเนี่ยปัญหาเนี่ยนะครับเรื่องดินแดนเนี่ยนะครับที่ต้องเสียให้เขมรง่ายๆเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้ามันไม่มีเรื่องของการทุจริตไม่มีเรื่องของส่วยชายแดนนะครับทหารดีๆเจ้าหน้าที่ดีๆเนี่ยเขาไม่เห็นมีปัญหากับผมนะเขาก็ยังให้ข้อมูลกับผมเขาก็ยังร่วมมือกับผมในการทำงานด้วยดีตลอดนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เดือดร้อนเลยครับเขาก็บอกว่าอาจารย์วีระพูดตรงไปตรงมาเลยครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ไปหาประโยชน์นะเขากลับสนับสนุนผมด้วยซ้ำไปครับว่าให้ผมได้ช่วยเปิดโปงความจริงที่มันเกิดขึ้นที่ชายแดนเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยครับ แต่ไอ้คนที่เดือดร้อนมันก็คือไอ้ข้าราชการชั่ว ข้าราชการที่มันโกง ข้าราชการที่ขายชาติตอนนั้นครับที่เดือดร้อนเจ้าหน้าที่รัฐที่ดีๆก็เขาไม่ได้เดือดร้อนเลยครับจากการเปิดเผยความจริงของผมนะครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ขอโทษขออนุญาตย้อนกลับไปเพราะว่าคำที่นายกใช้อ่ะคือมันเป็นแรงว่าอาจารย์ไม่เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์อาจารย์เสียใจ
ไม่เป็นไรครับนะถ้าคุณอนุทินไม่เคยเห็นสิ่งที่ผมทำให้ให้กับประเทศชาติก็ไม่เป็นไรครับก็มีคุณอนุทินคนเดียวครับ ที่ไม่เห็นนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็เป็นเรื่องของท่านนะครับ แต่ผมเชื่อว่าประชาชน จำนวนหนึ่งเขาก็เห็นสิ่งที่ผมทำให้กับประเทศชาติมาโดยตลอดไม่เป็นไรครับคุณอนุทินไม่เห็นคนเดียวก็ไม่เป็นไรครับ มีอะไรอีกไหมครับ เอ่อพอดีตัวแทนชาวบ้านไม่ทราบมายัง ไหนอยู่ไหนครับเออเนี่ยมาเลยตัวแทนชาวบ้านนี่รออยู่ตั้งนานอ่ะอยากให้ตัวแทนชาวบ้านอ่ะแถลงหน่อย
ค่ะค่ะ
ได้พูดอะไรหน่อยอ่ะเชิญเลยครับ
ค่ะ
อ่ะมามาอ่ะมาตรงกลางเถิบมาอีก
ค่ะโอเคค่ะค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะพูดเลยครับพูดเลย
เอ่อวันนี้ใช่ไหมคะ
เออ
เรื่องเรื่องเรื่องเส้นตายใช่ไหมเรื่องเส้นตายวันนี้นะคะก็คือเมื่อวานได้มีโอกาสเข้าไปพบท่านแม่ทัพเข้ามานะคะก็คือท่านได้
เออ
เอ่อ บอกกับชาวบ้านว่าตอนนี้ให้มั่นใจกับทางกองทัพพวกเราในฐานะของประชาชนทั้งหลายให้เป็น แนวหลังที่คอยให้กำลังใจและการถามว่าวันที่สิบมันไม่ใช่เส้นตายที่จะต้องไปผลักเลยหรือเอารถไถไปดันเลยแต่ขอให้วางใจในการทำงานของกองทัพตอนนี้ว่ามีวิธีการซึ่งวิธีการเนี่ยมันก็จะเปิดเผยไม่ได้เนาะก็เป็นเป็นเรื่องของกลยุทธ์ของทางทหารเขาก็ในส่วนของชาวบ้านก็ได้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 รับฟังมาตามนี้นะคะสำหรับเมื่อวานที่เข้าไปพบท่านแม่ทัพ มีคำถามไหมคะ
มีมีการถามอะไรไหมครับ
หมายถึงว่า เขาให้ความมั่นใจเราว่าจะสามารถผลักดันออกไปได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเขาให้ความมั่นใจบอกว่ายังไงก็ตามตอนนี้ให้เชื่อมั่นในกองทัพ ก็คือยังไงก็ตามเขาจะรักษาเขาจะเอาอธิปไตยของเรากลับคืนมา
อืม แล้วทีนี้จากที่การได้พูดคุยกับท่านวีระเนี่ยครับทำไมมันถึงออกมาเป็นตัวเลขวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมในมุมของชาวบ้าน
ก็คือเราก็ให้นะครับเวลากับเจ้าหน้าที่เขาเต็มที่ไงครับนะเราก็ให้เวลาเขาเต็มที่นะครับก็ถึงวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะซึ่งผมมั่นใจว่าไม่ถึงหรอกครับ
แล้วในมุมของชาวบ้านมองว่ามันช้าไปไหมครับวันที่สามสิบเอ็ด
ผมมั่นใจเลยครับว่าไม่ถึงแล้วครับ นะไม่ถึงเวลาที่ประชาชนต้องเข้าไปทำหน้าที่เองแหละครับ
พี่วีระมองว่าต้องดำเนินการให้เสร็จภายในก่อนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ไหมครับ
อาจจะเร็วกว่านั้น
ทางชาวบ้านก็มั่นใจว่าน่าจะเร็วกว่านั้น
ผมพูดได้แค่นี้ อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ
มองว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เราสามารถ ที่จะดำเนินการได้
เขากำลังทำอยู่
ถ้าหลังจากนั้นเนี่ย
เขากำลังทำอยู่ แล้วก็มั่นใจว่าจะเสร็จสิ้นเร็วๆนี้
อาจารย์วีระ
ชาวบ้านพร้อมไหมครับผมถ้าสมมติว่าวันที่สามสิบเอ็ดแล้วยังไม่สามารถผลักดันไปได้ที่จะเข้าไปเลยนะครับ
พร้อมค่ะ ทางเราพร้อมทางชาวบ้านพร้อมตามอาจารย์วีระไปเลย
ครับ
ก็คือทางกองทัพก็ให้มันความมั่นใจ และชาวบ้านก็มั่นใจอีกอย่างหนึ่งว่าก่อนวันที่สามสิบก่อนวันที่ยี่สิบหกแน่นอนค่ะ
แล้วแล้วชาวบ้านตอนนี้มีการตั้งรับยังไงบ้างคะ
ก็แผนอพยพค่ะก็ถ้าก็ได้เดี๋ยวทางกองทัพจะส่งสัญญาณเองว่าควรอยู่ในระดับไหนควรจะทำอะไรกันก่อนหลังค่ะ
เดี๋ยวชาวบ้านเนี่ยเราจะคุยกันตลอดนะ
ค่ะ
ว่าแต่ตอนนี้เราจะยังไม่ยุ่งอะไรทั้งสิ้นนะจะไม่มาก้าวก่ายการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับแต่เราจะคุยกันว่าเราจะเตรียมการนะครับก่อนวันที่สามสิบเอ็ดอย่างไรนะเราจะคุยกันตลอดครับ
ค่ะ
เราจะติเพราะว่าขั้นตอนวันที่สามสิบเอ็ดถ้าถ้ามันจำเป็นต้องถึงวันนั้นเนี่ย มันมีเรื่องที่เราต้องเตรียมนะเรื่องอุปกรณ์เรื่องอะไรต่างๆนะครับแต่ผมเชื่อเลยผมมั่นใจ ไม่ถึงครับ ไม่ถึงเส้นตายที่ ชาวบ้านกับผมกำหนดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาผมมั่นใจครับ ทุกอย่างจะจบลง ภายในเดือนตุลาคมนี้แล้วก็จบลงก่อน วันที่สามสิบเอ็ด
สุดท้ายค่ะอยากให้ของที่เนาะในฐานะตัวแทนชาวบ้านนะคะเรายืนยันว่าเรายังอยากให้เจ้าหน้าที่ทำเต็มที่ในการผลักดันพื้นที่ลุกล้ำออกแล้วถ้าเกิดยังไม่มีความคืบหน้าทางชาวบ้านเองก็พร้อมที่จะอยากเข้าไปผลักดันเองอยากให้ยืนยันในข้อมูลตรงนี้
ค่ะทางชาวบ้านเองนะคะตอนนี้ก็คือได้ได้ได้คุยทำความเข้าใจกับทางกองทัพเราจะเป็นแนวหลังที่ตอนนี้ส่งกำลังใจให้ท่านทำงานได้อย่างเต็มที่จะไม่มีการไปยุ่งวุ่นวายจนท่านต้องพะวงหน้าพะวงหลังและถ้าถึงเส้นตายจริงๆก็คืออย่างที่บอกก็จะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่เราจะทำในฐานะของชาวบ้านว่าเราจะทำอะไรกันได้แต่ตอนนี้ขอส่งกำลังใจให้กับทางกองทัพให้ทำงานให้เต็มที่ก่อนค่ะ
คือเราก็อดทนมานานแล้วกับพื้นที่
ใช่ค่ะคือเราก็อดทนมานานแล้วก็รออีกสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ
เข้าใจนะครับ มีคำถามอีกไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางตัวแทนของ
พิทักษ์ธรรมพิทักษ์ไทย
ครับ
นะครับข้าราชการอดีตข้าราชการ
ผม อดีตข้าราชการเกษียณนะครับแล้วก็ตั้งกลุ่มพิทักษ์ธรรมพิทักษ์ไทยมาช่วยคุณวีระนะฮะแล้วก็มาช่วยกันคือบ้านเมืองของเราตรงวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ารัฐมันล้มเหลวเมื่อรัฐมันล้มเหลวเนี่ยภาคประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมาสู้รวมตัวกัน ใครก็ตามที่ว่าคุณวีระไม่มีผลงานไปย้อนดูอดีตนะครับแล้วท่านดูตัวท่านเองว่าท่านทำงานหรือเปล่าถ้าท่านทำงานจริง ตรงไปตรงมาเนี่ยคนอย่างคุณวีระจะออกมาไหม ถ้านักการเมืองทำงานดีจริงข้าราชการทำงานดีจริงทำไมกันจอมพลังต้องออกมาทุกวันนี้ภาคประชาชนที่ออกมาเข้มแข็งก็เพราะรัฐมันอ่อนแอ ถ้ารัฐอ่อนแอประชาชนก็อ่อนแอทหารก็อ่อนแอเราสิ้นชาติไปแล้วครับ ทุกวันนี้ประเทศชาติของเราที่อยู่ได้ทุกวันนี้ยามใดที่การเมืองอ่อนแอเรามีองค์พระประมุขพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราเป็นมิ่งขวัญประชาชนก็เข้มแข็งมีศูนย์รวมใจ ทหารเขาก็เข้มแข็งเขามีองค์พระประมุขเขาเชื่อถือองค์ประมุของค์เดียวนักการเมืองเขาไม่เชื่อถือวันนี้พวกคุณไม่ทำหน้าที่ประชาชนจึงต้องออกมาอย่าว่าคุณวีระเสือกอย่าว่าคุณการจอมพลังเสือกพวกคุณไม่ทำหน้าที่ต่างหากถ้าคุณทำหน้าที่สมบูรณ์คุณวีระไม่เหนื่อยกันจอมพลังไม่เหนื่อยดร.บุ๋มปนัดดาไม่เหนื่อยนะครับและองค์พระประมุขก็คงไม่ลำบากต้องบริจาคงบประมาณมาช่วยสร้างรั้วชายแดนทำไมนักการเมืองไม่ทำอ่ะทำไมนักการเมืองไม่บริจาคมีแต่ขัดขวาง วันนี้คุณทำหน้าที่ให้ดีก่อนถ้าอยากให้ประชาชนไม่วุ่นวายไม่ออกมานะครับ คุณทำหน้าที่ให้เหมือนสากล การเมืองเป็นผู้นำประชาชนไม่ใช่ประชาชนนำการเมืองครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับฝากท่านแรมโบ้เลยครับ
ครับ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวชาวบ้านนี่นะครับ จะร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับแล้วก็จะเสร็จการแถลงอ่ะมีมีอะไรมีอะไร
มามาผม
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้ผมมากับท่านแลมโบ้ครับท่านอดีตตำรวจมือปราบพระการ
ชาวบ้านมาครบยังครับพร้อมไหมครับ
เอาเลยเอาเลย
ครับครับ
เอา
เอาเลยครับ
จะพูดอะไรอีกไหมไม่พูด
เดี๋ยวงี้ฮะสั้นๆครับ
สรุปเลยสรุป
พอผู้กำกับพูดนะเขมรขี้โกงนะครับเขมรขี้โกงเขมรขี้โกงเขมรขี้โกงเดี๋ยวพอบอกเขมรบอกเนรคุณเขมรเนรคุณเขมรเนรคุณเขมรเนรคุณ
ครับร้องเพลงชาติเลย
ต่อหน้าธงชาติไทย
ร้องเพลงชาติกันทุกคนนะครับ
มามาเจ้าอยู่หัวได้ใช่ไหม
ร้องเพลงชาติไทยครับ ประเทศไทย
รวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ อาไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยที่ล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่าเป็นชาติพี เรื่องประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ไทยโย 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 ความเคารพรอสิบครับเราร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ข้า
วรพุทธเจ้า เอามโนและศิลการ นพภูมิบาลบุรี
เอบรมจักริน พระสยามิน พระดุษยิ่งยง เย็นศิลาพระพระบริบาล คนพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล พระประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง วังพระหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ